สวัสดีค่ะ คุณรตีพาเที่ยวและกินไปในต่างแดนค่ะ วันนี้คุณรตีพาไปสักการะรูปเหมือนหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ ตั้งอยู่ที่ Wat Huaymongkol ตำบลทับใต้ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ แต่เดิมนะคะ Wat Huaymongkol นี้ชื่อว่าวัดห้วยคดค่ะ ซึ่งตั้งตามชื่อหมู่บ้านนะคะ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรทรงพระราชทานนามใหม่จากห้วยคดเป็นห้วยมงคลค่ะ บรรยากาศภายในบริเวณ Wat Huaymongkol ร่มรื่นนะคะ เหมาะกับการพาครอบครัวมากราบไหว้ขอพร เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตค่ะ ภายในบริเวณวัดนะคะก็กว้างขวางค่ะ มีที่จอดรถมากมายเพียงพอสำหรับจำนวนพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาที่มากราบไหว้ขอพรที่วัดค่ะ เมื่อพวกเราเข้ามาในวัดจอดรถเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ ก็พากันเดินเข้ามาที่ข้างในศาลานี้ เพื่อจุดธูปเทียนไหว้พระขอพร และก็สักการะรูปเหมือนหลวงพ่อทวดองค์เล็กที่อยู่ด้านในศาลานี้นะคะ หลังจากที่ไหว้พระขอพรภายในศาลาเสร็จเรียบร้อยนะคะ พวกเราก็เดินออกมาด้านนอกค่ะ ชมบรรยากาศทั่วไปภายในบริเวณวัด ซึ่งมีร้านค้า ร้านขายของที่ระลึก ขายอาหารเครื่องดื่มนะคะ องค์หลวงพ่อทวดขนาดใหญ่นะคะ หล่อด้วยโลหะผสมค่ะ หน้าตักกว้าง 9.9 เมตร สูง 11.5 เมตร บนฐานสูง 3 ชั้น ชั้นล่างกว้าง 70 เมตร และยาว 70 เมตรค่ะ หลังจากนั้นพวกเราก็เดินผ่านหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ค่ะ ไปที่ศาลา ซึ่งมีรูปปั้นไอ้ไข่ตั้งอยู่นะคะ พวกเราก็ไปไหว้ขอพร ขอโชคลาภ ขอความเป็นสิริมงคลจากไอ้ไข่ค่ะ หลังจากที่ไหว้ไอ้ไข่เสร็จเรียบร้อยนะคะ พวกเราก็เดินไปตรงจุดนั้นค่ะ ซึ่งเป็นจุดให้หยิบตัวเลขเสี่ยงโชคนะคะ พวกเราก็ไปหยิบตัวเลขเสี่ยงโชคกันค่ะ
อันนี้คืออะไรคะ
ขอโชคไปซื้อลอตเตอรี่
อ๋อ มา ขอด้วยค่ะ
ไม่เอาแล้วหนูก็
ลงเอา3ตัวเลยใช่ไหม
จ้ะเอาสามตัว ไม่บอก
ไม่บอกอยู่ในใจ
หลังจากที่ไหว้ขอโชคลาภจากไอ้ไข่เสร็จเรียบร้อยนะคะ พวกเราก็เดินกลับไปที่ด้านหน้าองค์หลวงพ่อทวดนะคะ เพื่อไปไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณ และไป ลอดใต้ท้องช้างนะคะ และก็ขึ้นไป สักการะหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ค่ะ ใครที่จะไปไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณนะคะ ก็สามารถบูชาดอกไม้ธูปเทียนชุดละ 50 บาทจากตรงนี้นะคะ แล้วก็นำไปไหว้ไปสักการะท้าวเวสสุวรรณค่ะ หลวงพ่อทวดองค์ใหญ่นี่นะคะ สร้างเพื่อน้อมเกล้าน้อมถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ รวมทั้งเผยแผ่และสืบทอดพระพุทธศาสนาค่ะ อีกทั้งเพื่อเป็นที่เคารพสักการะบูชาและเป็นที่พึ่งทางใจ ของเหล่าพุทธศาสนิกชนทั่วไปค่ะ ที่บริเวณด้านล่างขององค์หลวงปู่ทวดมีรูปแกะสลักช้างเอราวัณสามเศียรที่ผู้คนต่างเดินทางมากราบไหว้ขอพร และโยนเหรียญเข้าปากของช้างเอราวัณรวมถึงการ เดินลอดท้องช้างเอราวัณตามความเชื่อเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ ตัวช้างเอราวัณนะคะถูกสร้างจากไม้มงคล 9 ชนิดค่ะ คือไม้สัก ไม้รัก ไม้พยุง ไม้ขนุน ไม้ประดู่ ไม้แดง ไม้เต็งรัก ไม้ตะเคียน และไม้จันชมดค่ะ ซึ่งไม้ต่างๆนี้นะคะ จะช่วยปกป้องคุ้มครองตามลักษณะของไม้มงคลแต่ละชนิดค่ะ องค์หลวงพ่อทวดขนาดใหญ่นี่นะคะ ตั้งตระหง่านตัดกับขอบฟ้ามองขึ้นไปแล้วจะรู้สึกได้ถึงบารมีของท่านที่แผ่ลงมานะคะ เมื่อเราเดินขึ้นไปด้านบนนะคะ แล้วก็ไปสักการะองค์หลวงพ่อทวดองค์ใหญ่นะคะ หลังจากนั้นก็เดินชมวิว บริเวณรอบๆองค์หลวงพ่อนะคะ ซึ่งจากบริเวณนี้เป็นจุดชมวิวทิวทัศน์ที่มองเห็นวิวของเทือกเขาตะนาวศรีอันสลับซับซ้อนด้วยค่ะ